สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายตัวนี้มาแบ่งปันนะคะ เป็นลายถักไม่ยากนะคะ เราสามารถจะถักเป็นเสื้อถักเป็นผ้าพันคอ ถักเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ เห็นลักษณะของลายไหมนะคะ ลักษณะของลายมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันดูเหมือนยากแต่มันจะถักไม่ยากนะคะ มือใหม่ก็ถักได้ แต่สำหรับลายนี้นะคะ ต้นแบบนี้ครูใช้เป็นไหมพรมขนาด8 พาย อันนี้ไหมพรม8 พายนะคะ ครูถักเป็นผ้าพันคอ ถ้าใครจะถักเป็นผ้าพันคอตามครูนะคะ ผืนนี้ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ8 นิ้ว มันก็แล้วแต่น้ำหนักมืออีกแหละนะคะ ประมาณ7 นิ้วครึ่งถึง8 นิ้ว ความยาวจะอยู่ที่56นะคะ อยู่ที่56 นิ้ว หรือใครจะถักยาวหรือกว้างหรือแคบกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติใครจะถักตามต้นแบบครูก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ที่ครูถักมานะคะ ใช้ได้ไหมพรม8 พาย ความกว้างเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วครึ่งถึง8 นิ้ว ยาวก็จะอยู่ที่56 นิ้วนะคะ ไหมที่ครูใช้นี้จะใช้ประมาณ3 กลุ่มครึ่งนะคะ3 กลุ่มกว่าๆ เหลือเศษหน่อยๆสำหรับไหมพรม8 พายครูจะใช้เข็ม เบอร์ 7/0 นะคะ ขนาด4 มิลเราจะมาเริ่มกันโดยการถักโซ่นะคะ โซ่ก็ขึ้นตามถนัดนะ ตามต้นฉบับนะคะ ครูจะถักโซ่ทั้งหมด31 ห่วงนะคะ ก็ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ สบายๆ เราจะเจอกันตอนที่เราได้31 ห่วงแล้วนะ เมื่อเราถักโซ่ได้31 ห่วงแล้วนะคะ ต่อมาให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ขึ้นต้นด้วย x หรือโซ่ ครูพูดผิด ขึ้นต้นด้วยโซ่2นะ เอาใหม่นะ เมื่อได้31 ห่วงแล้วนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ขึ้นต้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วทำ x ลงตรงที่เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์เนี่ย ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ลง X ทุกช่องเลย เราลง X ทุกช่องเลยนะคะ สำหรับแถวนี้ ถักมานะ หลังจากที่เรา ถัก X นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ สำหรับแถวนี้นะคะ แถวต่อมาเราจะขึ้นแถวใหม่ ขึ้นต้นด้วยโซ่2หันหลังกลับ ถัก X ลงไปช่องแรก 1 ครั้ง ถัก T 1 ครั้ง T ก็คือพัน1ครั้งแทงลงไป พันขึ้นมานะคะ ได้3ห่วงแบบนี้ แล้วก็ดึงออกไปเลย อันนี้เขาเรียก T นะคะ แล้วก็ถัก F ถัก F คือพัน1ครั้ง แทงมาช่องเดิม ควักขึ้นมาได้3ห่วงเหมือนกัน ดึงออกทีละ2อันนี้เขาเรียก T นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะไป1ช่อง2ช่องลงช่องที่3ถัก X ลงไป ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ ต่อมานะคะ เราถัก T ลงไปช่องเดิม1ครั้ง ถัก F 1ครั้ง แล้วก็นับไป1 2ถัก X ลงช่องที่3เว้นไป2ช่องนะ นะคะ ลักษณะงานจะได้แบบนี้ เห็นไหม ตัวลายมันจะได้แบบนี้ ครูจะอธิบายใหม่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วถัก T T คือพัน1ครั้งแทงลงมาช่องเดิม ได้3ห่วงแบบนี้ดึงออกหมดเลย อันนี้เรียกว่า T F ก็คือพันเหมือนกันแทงลงมาช่องเดิม ดึงขึ้นมาให้มันได้3ห่วงแบบนี้ แต่เราดึงออกทีละ2เมื่อได้แบบนี้แล้วนับไป1ช่อง2ช่องถัก X ลงช่องที่3นะคะ ลักษณะลายจะมีแค่นี้เอง นะคะ เราจะถักวนเจอกันตอนที่จะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะ ถักมานะคะ เราถักจนมาสุดแถวแล้วนะคะ ลายนี้ไม่ยากนะคะถักอยู่แค่นี้ เมื่อหลังจากสุดแถวแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่2หันหลังกลับนะคะถัก X ลงไปช่องเดิมก่อน ช่องแรกเนี่ยนะช่องตรงนี้นะ1ครั้ง T 1ครั้ง F 1ครั้ง แล้วก็นับ1 2 3ลงช่องที่3นะคะลักษณะงานของการขึ้นต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ต่อมา T 1ครั้ง F 1ครั้งแล้วก็นับ1 2 3ลงช่องที่3นะคะ มองเห็นไหมลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะครูจะจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะจบแถวกันแล้วนะคะ นับไป1 2 3ก็ลงช่องที่3เราจบแถวแล้วลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นลายไหม นะคะมันก็จะเป็นเหมือนก้นหอยสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่โซ่2เหมือนเดิม หันหลังกลับ ลง X 1ครั้ง T 1ครั้ง F 1ครั้ง แล้วก็นับ1 2 3นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งผืน นะคะเห็นไหมว่างานเป็นงานเพลินๆนะคะ ไม่ยากเมื่อเราถักไปได้ทั้งผืนแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะครูขออธิบายรวบรัดเลย นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะเราก็จะได้ผ้าพันคอมา1ผืนอันนี้ก็ตามยาวเลยนะว่าต้องการที่จะได้ผ้าพันคอผืนยาวขนาดไหนแล้วแต่เรานะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราได้ผ้าพันคอยาวเป็นที่พอใจแล้วเราจะจบลายนะคะเราก็อย่าลืมทำ X นะคะ อันนี้เดี๋ยว ครูอธิบายก่อนเนาะ เมื่อเราได้ผ้าพันคอเป็นที่พอใจแล้วเราก็จะจบลายเราจะจบลายเราก็ต้องขึ้นโซ่2เหมือนเดิมหันหลังกลับนะคะแล้วก็ทำ X ลงไปทุกช่องก่อน ทำ X ลงไปทุกช่องเพื่อที่ นะคะให้ตรงนี้ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ตรงปลายตรงนี้นะคะมันเหมือนกันเพราะเราขึ้นต้นแถวแรกเป็น x ใช่ไหมคะพอเราจะจบเราก็ต้องจบเป็น x เหมือนกันมันจะได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะครูขออธิบายยาวเลยแล้วกันหลังจากนั้นนะคะเราก็จะ มาทำผู้ เขาเรียกอะไรอะมาทำชายอย่างเงี้ย โดยการตัดด้ายวัดขนาดอย่างที่เราต้องการ นะคะแล้วก็ทำชายระบายระบายอย่างนี้ นะคะถ้าใครชอบระบายระบายอย่างนี้ก็ทำระบายระบายอย่างนี้หรือใครจะ เก็บชายแบบอื่นก็แล้วแต่นะคะอันนี้เมื่อเราได้เป็นผืนแล้วก็ตามสะดวกเลยเนาะว่าใครอยากได้แบบไหนนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับผ้าพันคอรับลมหนาวนะคะถักง่ายๆเพลินๆไม่ปวดหมองเนาะ นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะคลิปนี้เป็นคลิปไม่ยาวมากนะคะเป็นคลิปถักงานง่ายๆนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณค่ะ